มันจะไปยากอะไรวะ
เฮ้ยไม่ได้
รถรถรถ
สาม เฮ้ย ถ้าหากว่าเราว่าเราแก่เราก็จะแก่ ถ้าเราไม่ยอมแก่ เราก็ต้องแสดงให้เขารู้ว่าเราไม่แก่
ก็แก่อยู่ดีนั่นแหละก็แก่อยู่ดีนั่นแหละ
พี่โยกอ่ะอย่ามาว่าแม่แบบนี้สิมันก็หมดกำลังใจนะ
ชุดคุ้นๆไหมไม่รู้คลิปนี้ออนก่อนหรือคลิปนั้นออนก่อน
ไม่เป็นไรเพราะว่าใส่เสื้อผ้ามันคุ้มจะซักทีมันก็ต้องใส่แล้วสองสามที
ออกจากบ้านทีต้องถ่ายคลิปให้คุ้มใช่ไหม
ให้คุ้มหน่อยเพราะว่าวันนี้เดินทางต่างจังหวัดบ่อยว่าไปรายการ The Ghost ไง อ่าไปลูกเขาทำอะไรกันครับ นี่ครับ
จริงๆแต่งตัวไม่เก่งไม่เข้าเลยแต่ว่า
อ้าวทำไงได้ลูก
แต่ว่ามันฉุกละหุกมา
อันนี้คือ
สลับศอก
คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วแต่ไม่รู้ว่าถูกข้างหรือเปล่า
เอ๊ะ
ไม่รู้ว่าไหนอยู่บนไหนอยู่ล่าง
แม่ว่าไม่น่าใช่อันนี้จะต้องอยู่บน เพราะมันเป็นตัวล็อก นี่
ไหนไหนเบิกตัวครูสอนของเราวันนี้หน่อยอุ้ยหล่อมาก
นี่เอสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้หล่อมาก
อันนี้เป็นครูแนะแนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ครับ
น้องไม้
ไมค์ก็พอเล่นได้นะแต่ว่าแบบไม่ได้เก่งสอนได้สอนได้
สาวๆเตรียมขอวาร์ปแล้ว เขา
ว้าว
ไม่ได้ค่ะ
ขอว่าคือขออะไร
ขอแบบว่าไอจีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถูกป่ะ
ถูกครับ
เพราะว่าแฟนพี่เขาอยู่
คือต้องบอกว่าไม้เนี่ยเป็นลูกเขย ใช่ไหมลูก
เป็นหลาน
ใช่ครับ
เป็นลูกเขยของเพื่อนคุณแม่
หนูแก่
<laughs> เป็นลูกเขยกับเพื่อนคุณแม่เป็นลูกเขยของเพื่อนพี่
แล้วลูกเขยแม่เมื่อไหร่ดีคะ
ซื้อมาเพื่อเล่นสนุกสนุกออกกำลังกายใช่ไหมไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร
ใช่ครับ เซิร์ฟสเก็ตครับเซิร์ฟ
เซิร์ฟสเก็ตทำไมมาเล่นอ่ะเพราะอะไร
ไม่เห็นแบบวัยรุ่นเขาฮิตกันช่วงนี้
เราก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ
ใช่ใช่เราเรายังวัยรุ่นอยู่เราก็เลยต้องมีครับ
เห็นป่ะ
เขาไม่ใช่แม่
เห็นป่ะว่าแม่ยังวัยรุ่นอยู่
เขาไม่ใช่แม่
แล้วมันก็ต้องแบบ safe แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากลองเล่นอ่ะเพราะเห็นเขาเล่นกันแล้วแบบน่าสนุกอ่ะแม่ก็เลยอยากลอง
ช่วงนี้เห็นเขาฮิตไง ก็เลยพาคนแก่มาแบบออกกำลังกายข้อเข่าเขาหน่อย
เพราะนอกจากกินคอลลาเจนไปแล้วเราก็ต้อง test คอลลาเจนใช่ไหมว่าคอลลาเจนยังดีอยู่หรือเปล่า
แล้วแล้วเหอะ
อยากเล่นนะสิท่า
ง่วงแล้ว
หนึ่งชุดประมาณเท่าไหร่ลูกกี่บาทเนี่ย
บอร์ดไม้ซื้อมาหมื่นห้าครับ
โอ้โห
กลับกันดีกว่าปะ
เป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างจะ
แพง
แพงอยู่นะคะแต่ มันซื้อทีเดียวอย่าบอกว่าหมื่นห้าแพงคุณไปฟิตเนสทีนึงอ่ะคุณซื้อนู่นซื้อนี่คุณจองนั้นเท่าไหร่แล้วก็เป็นหมื่นเหมือนกันแต่แม่จะบอกว่าจริงๆอ่ะเงินซื้อไอ้ตัวเนี้ยไอ้บอร์ดเนี่ยไอ้กระดาน footboard เม็ดบอร์ดอะไรเนี่ย
อะไรอะไร
เขาเรียกอะไรนะ wakeboard whiteboard whiteboard มันกระดานนี่หว่าไอ้เซิร์ฟสเก็ตเนี่ย ไม่มีปัญหาหมื่นกว่าบาทเราซื้อได้แต่ไอ้สถานที่นี่สิ
ถึงมีปัญหาเงินอะ
มีปัญหา
มีปัญหาเรื่องเงินอยู่ตอนเนี้ย
มา
เวลาไม้ยืนไม้จะยืนอันนี้จะอยู่ขาหน้าใช่ไหมครับไม้จะยืนอยู่ตรงตรงเนี้ยครับ
ครับ ประมาณตุ่มนี้
ใช่ขาหลังไม้จะไว้ตรงเนี้ยครับ พี่ส้มลองขึ้นแล้วแบบทรงตัวก่อนได้
พี่หยกทำตัวให้เป็นประโยชน์อย่างนี้ไม่ได้เหรอต้องขวาง
ใช่ครับไม้ขวางไม้ขวางขาเข้าแบบเนี้ย
ต้อง อ๋อแบบนี้
ใช่ใช่
อ๋อพี่หยกคะ
ไม่หนูไม่อยากมีประโยชน์คลิปนี้อยากนั่งเฉย
อ๋อช่วยแม่ด้วยสิแม่แม่ก็เอาหนูล้มลงไปด้วยดิอืมไม่ปึ๊บ
ขานี้พี่ส้มไปตรงนี้ครับ
ประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ครับ
ๆอ่ะยืน
เฮ้ยทำไมแม่ยืนได้อ่ะ
โอ้ย
แล้วทีนี้มันเลื่อนมัน
ใครก็ยืนได้
มันจะเลื่อนหน้ามันจะไปยังไง
ปกติปกติมันต้องแบบโยกตัวแบบเนี้ยครับ ใช่ใช่ใช่ครับ พอมันโยกตัวบอร์ดมันก็จะไปอัตโนมัติเลย
อ่ะให้พี่ไหมเล่นให้ดูก่อนดีกว่าเย็นเย็น
ดีกว่า จ๋า อ๋ออ๋ออ๋อ
พอโยกนิดเดียวมันก็ไป
ถามหน่อยตอนที่ไม้ฝึกอะใช้เวลาฝึกนานไหม
วันเดียว
เออโอเคกลับดีกว่าเรา
วันหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งได้ว่างั้นเถอะนะโอเคนี่
สักปีหนึ่งแม่
หยก เธออย่าทิ้งกันไป
พี่ส้มย่อตัวแล้วก็บิด
ย่อ
บิดสะโพก
มีสะโพกไหมล่ะ
อ๋อแม่รู้แล้ว
ไม่มันไม่ได้ไถไปตรงๆมันคือการแบบเอียงตัวใช่ไหม
แม่
ใช่
คะ
เข้าใจ
ครับใช่
แม่อย่าดันไปเร็วนะล้มนะ
พี่หยกไปยืนคนเราแล้วแม่ หนึ่งสองสาม
เจ็ดสิบ
บิดดิเอาเนี่ยโยกไปโยกไปเอียงเอียงมังหน้าด้วย
โยกเลยครับโยกโยก เอียงซ้ายเอียงขวาครับเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนทุกคนรู้ป่ะขณะที่ขึ้นมาโยกให้กำลังใจ
ทำทำให้ดูไงว่ามันโยกไงเอาไปไป
ให้กำลังใจ หนูหนูเป็นใช่ป่ะ
พอได้ค่ะ เหยียบให้ถูกที่ก่อน
ถูกที่ เฮ้ยเขาขึ้นเขาขึ้นด้านนี้อ่า
ใช่ใช่
ขึ้นด้านนี้ปุ๊บ
ถ่ายไปนิดนึงแล้วก็
อ้าวเอียงเอียงเอียงสิ
ใกล้ได้แล้ว
มันยากอยู่นะพี่โยก
ใกล้แล้วใกล้ได้
ใกล้แล้วใช่ไหม
ใช่
ใกล้เป็นจริงแล้วพวกเรา
ใกล้ได้กลับบ้านแล้วหนูว่า
โยก
ไปไปเรื่อยๆ
ไม่ลองนั่นจินแล้วลองเลี้ยวสิ
ได้ครับถ่ายนิดนึงก็ได้ครับแล้วก็ ใช่ใช่ใช่
มันไม่ยากนะ
ไม่ยาก
มันไม่ยากนะพี่หยกเออมันไม่ยากลองดูพร้อม
พี่ส้มใกล้ได้แล้วครับ
เดี๋ยวตั้งสติก่อน ตึ๊บข้างนี้
เอา
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปได้แล้วครับไปแล้วครับ
เอา
ไปแล้วครับ เฮ้ยได้นะ
ได้
เริ่มได้แล้วอะ เล่นไปไหมคะอุ้ยแข่งกับป้าไหมเนี่ยมา
หนึ่งสองสาม
สองสามมาเลย
เร็วอยู่แล้ว
เฮ้ยเริ่มมาแล้วอะ
พอมันไปซ้ายพี่ส้มก็บิดขวาใช่แล้วมันก็
หันมาขวา เฮ้ยใครชนะเนี่ยใครชนะเมื่อกี้ป้าชนะหรือเปล่าป้าชนะเหรอ
แบบนี้ดีกว่า มา
มาแข่งอีกทีหนึ่งว่าใครจะชนะทีหนึ่งนะ
โกงเด็กนะเราอะ
ต้องไปตรงนู้นแล้วก็กลับมาตรงนี้นะ
หนึ่ง
สองสาม
สอง ยัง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 อย่าพึ่งสิโอ้โหอย่าโกงสิ
โอ้โห
นับถึงสามก่อนโอเคนะ อ่ะพี่หยกนับสอง
สอง
สาม เฮ้ย ฟาวรอบนี้ฟาวไม่ได้เอาใหม่
เป้าโดนปะคะ
เอาใหม่ไม่โดนไม่โดนลูกหนึ่ง สองสาม
เอาแกว่งดิ เอาทำไม แม่อยู่หมุนแต่แขนดิแม่ต้องโยกตัวด้วยดิ
โอ้โห แพ้ พี่หยก
ไม่ลงไม่ลง
เข้าใจไหมว่าทฤษฎีเข้าใจแต่ปฏิบัติยังไม่ได้อีกรอบนึงแข่งกันอีกนะ
หนึ่ง สอง สามไป กระโดดไปเลย
เดี๋ยวไปเลยเอาใหม่
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยไม่ได้
ลดลดลด เหนื่อยไปไหมเนี่ย
เหนื่อยนะแต่สนุกอ่ะมานับหนึ่ง
สองสาม
สามไป ไม่ได้อะ
ใช่ใช่ใช่
ถามว่ายากไหมอ่ะประมาณหนึ่งเพราะหนึ่งเราไม่มีทักษะตรงนี้เลยเราไม่เคยเล่น
เขาก็เล่นชั่วโมงหนึ่งเป็นไง
เขาอายุเท่าไหร่แล้วลูกก็เด็กกับแม่มาสองปี
กลับดีกว่า <laughs> คลิปเนี้ยลบทิ้ง
ไม่เอาติลูกทำไมอะลูกอะทำไมไม่เห็นความตั้งใจของแม่เหรอ
ตั้งใจเหรอ
ไม่ดีกว่าไม่ไม่โชว์อีกสักสองสามรอบ
อ่ะพี่ออยมาพี่ออย
ได้มาออยฝึกนานไหมตอนนี้ออยเล่น
ก็วันหนึ่งเหมือนกันคือเหมือนตอนแรกก็กลัวเพราะว่าเหมือนกับเราอะกลัวล้มกลัวแบบกลัวเป็นแผลเนาะเพราะว่าถ้าเป็นแผลแล้วเราจะหายากอะไรเงี้ย
ใช่หายาก
ก็เลยแบบไมค์ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นไปเลยถ้าสมมติว่าล้มอะเราก็ให้เอาตัวเราดีดออกปล่อยบอร์ดไปเลยก็เทะแบบ
ทิ้งไปเลย
ทิ้งบอร์ดไปเลย
เตะดิแบบทิ้งไปเลยก็เลยแบบเออ
แล้วล้มไหม
ไม่ล้มยังไม่เคยล้ม
เฮ้ยเห็นปะล่ะ
ใช่แต่แต่ถ้าสมมติว่าแบบเราแบบรู้สึกว่าเหมือนแบบกลัวๆอย่างเงี้ยมันก็จะโดดลงใช่
เซเซอ่ะเขาโดดโดดเนาะเหมือนที่พี่โดดเมื่อกี้เนาะ
ใช่ก็คือถ้าแบบ
เหมือนที่พี่โดด
ค่ะพี่เนาะเพื่อนแม่เขาแท้ๆ
โอ้ ใส่กระโปรงแล้วก็น่ารักเลย
สวยเลยอ่ะ อ๋อมันคือการเหยียบ
อันนี้ก่อนลูก
ไม่ได้แล้ว
ล็อกหัวเข่าไม่เอาล็อกหัวเข่า
ไม่เอาช่างมัน
เดี๋ยวป้าลองได้ป่ะคะ
มาถ่ายทบ
เอาเล่นให้ดูก่อน เดี๋ยวมาดูดิว่าเขามากเลยว่าแม่เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้พอเธอคลิปนี้ไม่เอาแล้วสนุก
ต้องได้แล้วแหละ
จ๋า
ถ้าหนูเล่นได้หนูได้อะไร
หนูจะเอาอะไรอะลูกโอ้โหไม่ได้นะป้าเล่นไม่เป็น
ถ้าหนูเล่นได้แม่ซื้อบอร์ดให้หนู
ซื้อไปเล่นที่ไหนไปเสี่ยงหัวเข่าแตก หนูระวังนะคะ
ไม่ได้ห้าวเลย
อันนี้กะทิบอร์ดถูกต้อง
เป็นไงคะเป็นไงคะฉันยังอยู่กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกวันนี้ได้
แม่หนูกลัวไม่ได้คอนเทนต์พังวะ
ไม่พังไม่เป็นไร
ช้าช้าๆลูกช้าช้า
เอาเอาเริ่มจะขึ้นยืนเลย
ๆอ่ะอ่ะโอเค
เออว่ะ
เออว่ะไม่ใช่แค่ยืนก็ผิดแล้วขาขาขนมเออ
เออว่ะ
อ่ะโยกสิบอกฉันที่ว่าโยกอ่ะโยกซ้ายโยกขวาเอาไปอ่ะไป
เออยาก
เป็นไง อ่ะ โยกอืม นี่โยก โยกซ้ายโยกขวาเอาเอียงสะโพกยักสะโพกโยกย้ายสายละมุนเนาะ ไป อุ้ยนี่แต่ชอบนะคือมันได้เหงื่อแล้วนะเนี่ย
เท่ว่ะ
โอเค
ต้องได้ดิวะ
อ่ะ อย่าสูงไปเดี๋ยวก้าวที
มันจะไปยากอะไรวะ
เออดู ทุ่มซ้ำทุ่มซ้ำ พอ
พอละเลิกเล่นเดี๋ยว
สุดยอด
ไม่เจเจหรอคะ หมาอ้วนมากอ่ะ เอ้ยแม่เก่งว่ะ แบบแม่เล่นได้ขนาดนั้น
อามาป้าจ๋า
แต่เลี้ยวไม่ได้นะ
เลี้ยวไม่ได้เหรอคะอ่ะเตาะเตาะเตาะ อยากให้ทุกคนมาลองเล่นกันนะมันไม่ใช่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากเกินความพยายามได้เหงื่อได้ป่ะได้เหงื่อป่ะแต่เมื่อกี้ไอคนที่ว่าเขาอะ ล้มเป็นลูกขนุนเห็นป่ะ กบเกลื่อนกบเกลื่อน
อะไรหรอ ไม่หนูว่าแบบ ถ้าหนูมีเวลานะหนูว่าหนูเล่นได้
อ้าวเวลาหนูกับเวลาแม่พอๆกันนะ
หนูก็เล่นได้บางทีก็เล่นได้แค่ล้มเฉยๆเอง
อ่ะฝากไว้ อี พี นี้ก็อยากให้ทุกคนมา
เอาง่ายๆสั้นๆโง่ๆเลย
เป็นหนึ่งออกกำลังกาย นี่ได้เหงื่อเลยปกติแม่ไม่เคยมีเหงื่อเห็นปะ
อืม
work มากอะ
คือถ้าเรามีพื้นแบบเนี้ยมันเล่นได้
work มาก
มันมันมันไม่นี่ไง ไม่มี เออมันไม่ขรุขระ
คุณอ้อรู้แล้วล่ะคือตอนนี้ไอ้ไอ้ซื้อไอ้ surfboard อะไรอย่างเงี้ยสบายมากเลยหมื่นกว่าบาทแต่ว่าจะสร้างโกดังเพื่อมาเล่น surfboard เนี่ย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ
รอบหน้าลองเป็นแบบสเก็ตบอร์ดบ้างไหม
ในน้ำเหรอ
สเก็ตบอร์ดธรรมดาสเก็ตบอร์ดธรรมดา
แม่อยากไปนู่นเลยอะสเก็ตน้ำแข็งอะ
ไอสเก็ตเหรอ
อืมไอสเก็ตอะ
ไม่เป็นไร
หน้าไปลองไปไอสเก็ต
ดอลลาร์เข้ากล้องได้
ไม่เป็นไรได้เลยเดี๋ยวหน้าเป็นลองเป็นไอสเก็ตดีกว่า อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะคะมาฝึกเล่นดูนะคะคนไม่เคยก็ลองได้นะคะอะไรอะลูก อะไรอะคะฝากกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะจะให้ร้องเพลงไหมไม่ต้องแล้วเนาะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยขอบคุณพี่ไม้ขอบคุณพี่ออยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่คุณ